ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมสสชัชวาลอภิรักษ์มั่นคงนะครับสสจังหวัดขอนแก่นนะครับเขตสามนะครับสืบเนื่องจากมาวันนี้นะครับมีพี่ๆสื่อมวลชนได้ติดต่อประสานเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงนะครับที่อาจจะได้เห็นในเรื่องของอ่าการซื้อโหวตในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาชี้แจงนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้เจออะไรบ้างวันนี้ผมมาร่วมกับสสวีระนันท์ หัวศรีนะครับสสจังหวัดขอนแก่นเขตหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับการประสานนะครับจากบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงเหมือนกันนะครับซึ่งคร่าวๆนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับปีนี้นะครับผมได้รับการประสานจากบุคคลท่านหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมไม่รู้จักนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับวิธีการประสานเข้ามาก็คือเป็นการแชทผ่าน Messenger นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับโดยที่ผ่านเพื่อนส่วนตัวของผมที่อยู่ใน Facebook อีกทีหนึ่งนะครับโดยที่แจ้งเข้ามาว่า มีคนมาส่งของให้พี่นะครับโดยที่ส่วนตัวผมเป็นคนเป็นสสจังหวัดขอนแก่นดูแลพื้นที่สี่อำเภอ แต่คนนี้ได้ไปประสานกับเพื่อนเนี่ยครับอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ตัวผมเนี่ยบ้านผมอยู่ที่อำเภอน้ำพองวันนั้นก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับเขาก็เลยแชทมาหาเป็นการส่วนตัวว่ามีคนมาส่งของให้นะครับผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้สั่งของทางออนไลน์เลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการประสานงานที่มีความเข้าใจผิดกันนะครับสุดท้ายเขาก็เลยขอคุยผ่าน Messenger ของเพื่อนนะครับเป็นการขอเบอร์เบอร์โทรส่วนตัวนะครับเราก็ได้มีการแลกเบอร์โทรส่วนตัวกันไปหลังจากนั้นไม่นานครับเขามีการโทรกลับเข้ามาในเบอร์โทรส่วนตัวของผมนะครับ ในบริบทก็คืออยากจะชวนไปดื่มกาแฟ นะครับอยู่ร้านร้านที่เขากำหนดมานะครับซึ่งผมได้ตอบกับทาง คนที่โทรเข้ามาเนี่ยครับว่าตั้งแต่ผมเป็นสสมายังไม่เคยมีสุภาพสตรีท่านไหนนะครับที่โทรมาชวนสสไปดื่มกาแฟแบบเป็นการส่วนตัวเลยก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี ข้อข้อน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าน่าจะไม่ชอบมาพากลนะครับก็เลยได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งนะครับเขาถึงได้ยอมพูดถึงในวัตถุประสงค์ที่เขาได้ประสานเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของการที่จะให้ทางผมเนี่ยครับเป็นการขอซื้อเสียงโหวตนะครับในเรื่องของร่างร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับและอีกร่างนึงคือร่าง Entertainment Complex ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้มีการถอนร่างนี้ออกไปนะครับซึ่งในในถ้อยความที่เห็นปรากฏอยู่ในคลิปนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของที่เขาได้ทำข้อตกลงนะครับว่าถ้าเกิดทางเราเนี่ยยอมในเรื่องของเงื่อนไขที่จะต้องโหวตรับในส่วนที่ทาง เขาเขาใช้คำว่าหัวหน้าเขานะครับได้แอสไซน์เข้ามานะครับเขาก็จะมอบเป็น budget ให้นะครับจำนวนทั้งหมดสิบโลนะครับเราได้สอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนในการจ่ายเงินส่วนนี้นะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็น สาม สี่ สาม นะครับ สาม สี่สาม คือขั้นตอนแรกก็คือถ้าเกิดผมตกลงมาคุยกับหัวหน้าของเขาที่ในกรุงเทพนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะครับก็ยอมรับในเงื่อนไขกันก่อนเขาคือจ่ายก่อนสามโลนะครับหลังจากโหวตร่างพระราชบัญญัติฉบับแรกเขาจะจ่ายสี่โลนะครับแล้วก็จนร่างพระราชบัญญัติฉบับสุดท้ายเนี่ยอีกสามโลซึ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงร่างพระราชบัญญัติแค่วาระหนึ่งเขาพูดถึงร่างพระราชบัญญัติทั้งฉบับเลยนั่นก็หมายความว่าตอนนั้นที่คุยเนี่ยเป็นการคุยก่อนร่างวาระหนึ่งที่จะเข้าสภานะครับแต่ถ้าเกิดมีการตกลงยอมในเรื่องนี้ก็ต้อง cover ในส่วนของวาระสองและวาระสามที่ตามมาด้วยนะครับ สุดท้ายในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการตกลงในเรื่องของเงื่อนไขไม่ได้มีการยอมรับนะครับผมก็มีการส่ง ข้อความนะครับไปหาบุคคลท่านนี้โดยระหว่างที่มีการพูดคุยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าประสานมาวันนี้เนาะมีการเร่งเล้าหรือเอาคำตอบว่าต้องภายในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ระหว่างวันเนี่ยก็มีการโทรเข้ามาเนี่ยหลายรอบมากนะครับซึ่งก็มีการอัดเสียงเนี่ยหลายครั้งนะครับ จนสุดท้ายในช่วงเย็นของวันเดียวกันวันที่ประสานเข้ามาเนี่ยครับก็ มีการเร่งเอาคำตอบว่าถ้าเกิดพี่ไม่สะดวกมาที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะเอาหัวหน้าเขาเนี่ยลงไปพื้นที่ขอนแก่นเลยก็ได้นะครับแต่ขอให้คำตอบภายในวันนี้ ซึ่งผมก็ได้ส่งเป็นข้อความหาเขานะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราปฏิเสธนะครับในเรื่องนี้นะครับแต่ในในระหว่างคลิปทั้งวันที่มีการสนทนากันก็พยายามจะสอบถามเกี่ยวกับที่มาว่ามาจากพรรคการเมืองใดไหมมาจากสสท่านใดไหมนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ปรากฏอยู่ในคลิปตามที่พี่ๆสื่อมวลชนได้เห็นนะครับว่า ก็อาจจะไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเป็นของพรรคการเมืองใดส่งมาหรือไม่หรือมาจากสสหรือเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ในส่วนนี้ก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับเพียงแต่เราต้องการความชัดเจนว่าในส่วนนี้เราไม่ไม่ประสงค์นะครับที่จะขายเสียงของตัวเองเราก็เลยให้ความชัดเจนกับทางผู้ที่ประสานงานเข้ามาเลยนะครับว่าเรา ไม่สนใจนะครับและตอบปฏิเสธกลับไปผมมีการตอบเป็นข้อความนะครับ ไปหาท่านนี้ ขออนุญาตเบอร์ชื่อเขาหน่อยเนาะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับในมุมมองที่เห็นความสามารถในการทำงานของผมแต่ผมมาจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะผมอยากมีอำนาจแต่เป็นเพราะเชื่อว่าสังคมเรามันดีกว่านี้ได้ที่สำคัญผมยังสนุกกับการทำงานในการตอบแทนความไว้วางใจจากคนในพื้นที่และไม่สามารถทำลายความหวังของพวกเขาให้พังทลายลงได้ขอปฏิเสธในข้อเสนอที่ชวนร่วมงานและขอขอบคุณในความเชื่อมั่นหากสภาหากงานในสภามีโอกาสได้จอยกันไม่ว่าจะเป็นระหว่างพรรคการเมืองใดก็ยินดีเสมอนี่คือข้อความที่ผมตอบกลับไปนะครับถามว่าตอนนี้ผมรู้ไหมว่าสุภาพสตรีท่านนั้นเป็นใครโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ก็มีข้อมูลจากทางสสวีระนันท์ ฮวดศรีซึ่งเป็นสสจังหวัดขอนแก่นเขตหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากวันที่พูดคุยกันเนี่ยครับมีการประชุมสมาชิกพรรคจังหวัดขอนแก่นนะครับเราก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับทางสสวีระนันท์ก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่าทางสสวีระนันท์ก็ได้รับการประสานเรื่องนี้เหมือนกันเราก็เลยมีการสอบถามว่าคนที่ประสานเข้ามาเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเป็นสุภาพสตรีหรือว่าเป็น ชื่ออะไรนะครับทางสสวีระนันท์ก็ได้เล่าให้ฟังซึ่งข้อมูลมันก็ตรงกันนะครับว่าเป็นสุภาพสตรีแล้วก็ชื่อชื่อที่เขาใช้ในการประสานเข้ามาก็คือชื่อเดียวกันเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทางสสวีระนันท์ได้เล่าให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
ครับสวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับวีระนันท์ ฮวดศรีครับสสขอนแก่นเขตหนึ่งครับก็ต่อเนื่องเหตุการณ์ต่อเนื่องกันซึ่งของผมเนี่ยจะเกิดก่อนนะครับของผมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาช่วงเวลาประมาณเที่ยงก็จะมีสายปริศนาสายหนึ่งโทรเข้ามาก็ไม่ได้รับสายครับแต่ก็มีน้องอีกคนหนึ่งประสานงานเข้ามาว่ามีพี่คนนี้ชื่อก็คือผู้หญิงที่ปรากฏเสียงในคลิปแหละโทรเข้ามาหาไหมแต่เขาก็ไม่ทราบว่าโทรมาเรื่องอะไรเขาบอกว่าอยากคุยกับสสที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งก็โทรมาเยอะมากผมก็เลยโทรกลับพอเลยโทรกลับเนี่ยก็มีการสนทนากันนะครับแล้วผมผมก็ตัดตัดสายไปเนาะช่วงหนึ่งแล้วก็โทรมาใหม่นะครับเพื่อที่จะบอกว่าเขาต้องการอะไรยังไงแต่ว่าไม่สะดวกคุยทางโทรศัพท์แต่ว่าเป็นเป็นการคุยเพื่อที่จะบอกว่าเขาอยากให้เราเนี่ยยกมือนะครับเป็นร่างสองพรบอย่างที่ชี้แจงรายละเอียดไปแล้วแหละ Entertainment Complex กับเรื่องพรบงบประมาณซึ่งมันก่อนจะเข้าสภาก็โทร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 หลายสายมากครับแล้วตอนค่ำเนี่ยผมก็ไปผมจึงตัดสินใจไปกับ ไปกับเจ้าหน้าที่นะครับก็คือผู้ติดตามอีกหนึ่งคนเพื่อไปพบคนที่คนที่เข้ามาหาโทรมาหาเนี่ยเพื่อเพื่อจะบอกและปฏิเสธขาดว่าเฮ้ยก็ขอบคุณเหมือนคล้ายๆกันครับขอบคุณมากๆที่เห็นความสำคัญของเราแต่ว่าเรายังสนุกกับการทำงานแล้วเราเราเกิดได้เพราะพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเราไม่ไปไหนหรอกครับอันนี้ก็ปฏิเสธเขาไปแต่ว่าเขาก็พยายามโน้มน้าวลบหรือนะครับว่ามันหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้นะโอกาสที่จะได้เงินที่เป็นเงินสดซึ่งซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเงินสดจริงหรือไม่อย่างไรเนาะแต่ว่าก็มีความพยายามในการโน้มน้าวนะครับแล้วแต่ว่าเขามาเจอผมเนี่ยเข้ามาคนเดียวนะครับแต่ว่าผมก็ได้มีการพูดคุยอีกอีกคนหนึ่งสายบุคคลปริศนาที่เขาบอกว่าอยู่กระทรวงแต่ว่าถามว่ากระทรวงไหนอย่างไรเนี่ยก็ไม่ได้รับคำตอบนะครับแต่ว่า เขาก็จะให้ผมไปเจอไปเจอซึ่งคนที่เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าที่มาด้วยกันที่บินมาจากกรุงเทพด้วยกันเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปหลังจากนั้นก็วันอาทิตย์ตื่นมาวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งก็มีการโทรมาหลายสายครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไปหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดคุยกันนะครับก็มามาปรากฏเป็นข่าวที่คุณสิริกัญญาเอาไปออกรายการนั่นแหละครับ
ผู้หญิงคนเนี้ยครับมีคือมาจากคนคนเดียวกันมีที่มาที่เดียวกันเนี่ยเราได้เราสงสัยตั้งแต่ตอนแรกไหมครับว่าเขาทำไมเขาถึงทำแบบนี้
อันนี้ผมหรือป๊อกตอบ
ได้หมดเลย
คือเราเป็นนักการเมืองสมัยแรกนะครับสิ่งที่เราประสบพบเจอก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของเพื่อนๆอดีตสสพรรคอนาคตใหม่นะครับที่มีประเด็นในเรื่องนี้ถามว่าพอเป็นสสสมัยแรกการที่จะถูกบุคคลอื่นซึ่งอาจจะหวังผลประโยชน์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเสียงในสภาเองก็ดีอย่างเงี้ยครับมันเป็นเป็นประเด็นที่ชวนฉุกคิดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดมีประเด็นลักษณะอย่างนี้ผมมองว่ามันจะไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือบุคคลทั่วๆไปนะครับที่จะมามีพฤติกรรมในลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนละครับเบื้องต้นว่าสิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ยจะด้วยวัตถุประสงค์ที่จริงใจไม่จริงใจหรือว่าหวังผลประโยชน์อะไรเนี่ยเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก็มันจะเป็นข้อสังเกตที่ไม่น่าจะส่งผลดีต่อตัวสสเองแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลดีต่อตัวพรรคเราเองครับผม <laughs>
ตอนนี้ยังได้มีการติดต่อกันอยู่ไหม
ของผมมีตอนที่หลังจากหลังจากที่ Entertainment Complex ยกเลิกไปนะครับ ก็มีประสานเข้ามานะครับ ประสานเข้ามาอีก เป็นการโทรมาแล้วก็
เพิ่ม
เพิ่ม budget ให้ โดยส่วนที่ว่าจะขอเฉพาะในส่วนของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า นะครับ ซึ่งใน budget ที่เพิ่มก็ตกใจ นะครับ ว่าการยกมือ สองสาม ครั้งเนี่ย โอ้โห budget เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ แต่ก็ตอบปฏิเสธไปครับ ไม่มีการตอบตกลงอะไรไป
มันมีข้อสงสัยว่ามันมันจะเสนอขึ้นมาแบบแจกล่อซื้อหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้นี้ก็มีการคุยกันกับท่านสสชัชวาลนะครับว่าเพราะว่ามันก็น่าสงสัยเพราะว่าอย่างที่ถามเมื่อกี้เลยฮะว่าเราไม่รู้ที่ไปที่มาเนาะว่าสรุปว่าคนนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่ายังไงเนี่ยก็ไม่ได้ทราบทีเนี้ยก็ตั้งข้อสังเกตครับต่อเนื่องว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นการล่อซื้อสองก็คือว่า อาจจะเป็นการทำลายชื่อเสียงของพวกเราซึ่งมันเคยมันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับเราก็เลยคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีการประสานงานกับบุคคลที่โทรมานะครับ